นี่คันนะครับ เอฟ สี่ สามสิบ Scuderia นะครับ นะ นี่นะครับ อ่า สี่สามศูนย์ Scuderia นะครับ ดูลายคาร์บอนนะครับ อืม โอ้ คาร์บอนทั้งลำนะครับ สวยมากนะ มันคือรถอะไรนะคุณหม่ำ โฟ Ferrari Ferrari โอ้ อืม โลโก้ แล้วก็ล้อ อู้ ผมว่าดิสเบรก จานเบรกใหญ่มากเลยนะ เนาะ
สปอร์ต แล้วก็แม็ก
อืม สวยมากเลย ตอนนี้ช่องดักอากาศนะครับ ช่องระบายลม จากข้างหน้านะ โอ้ สุดยอดเลยนะ ผมว่ามันสุดยอดมากเลย อันนี้ก็เป็นโลโก้นะ สีนี่แบบเพ้นเอาเลยนะ คุณหม่ำนี่ ไม่ได้ติดติ๊กเกอร์นะ เพ้นลงไปในรถเลยนะ คุณเห็นไหม แล้วก็เป็นกระจกแบบคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ โอ้ ดูลายคาร์บอนครับ สวยๆเลย ผมชอบคาร์บอนมากเลยว่ะ ผมว่าคาร์บอนมัน สวยว่ะ Pilot Sport โฟร์ เอส นี่ก็ไฟเลี้ยว
แต่จานมันใหญ่มากเลย
เนาะ จานเบรกมันนะ ผมว่ามันสุดยอดเลยนะ นี่ช่องลมมัน นี่ก็ฝาน้ำมัน ขนาดรถสิบกว่าปียังเนียบเลยเนาะ ผมว่าสุดยอดเลยนะ
ไม่เข้าบอดติดหลบมาเลย
เออ คาร์บอนจากโรงงานเลยนะ คุณดูลายคาร์บอนของ Ferrari มันจะไม่เหมือนคนอื่นนะนะ ลายมันจะเป็นเล็กๆน่ารัก
อืมแม่นหน่อย
เออ เท่มาก ไฟท้ายก็เฟี้ยวๆโอ้ดูลายคาร์บอนครับ สวยๆเลย Pilot Sport โฟร์ เอส นี่ก็ไฟเลี้ยว
แต่จานมันใหญ่มากเลย
เนาะจานเบรกมันนะ ผมว่าแม่งสุดยอดเลยนะ นี่ช่องลมมัน นี่ก็ฝาน้ำมัน ขนาดรถสิบกว่าปียังเนียบเลยเนาะ ผมว่าสุดยอดเลยนะ ก็มาเซราติ อันใหญ่ไม่เท่าไหร่ อันนี้ไม่เท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Champ yummy ด้วยเลยกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย